Pere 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 pere.
สบายดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาอัปเดตข่าวไอทีกันครับ หลุดภาพมือถือของ Xiaomi 12 ล่าสุดเผยดีไซน์กล้องหลังแบบชัดเจนออกมาแล้วครับ Xiaomi เตรียมจะเปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงในซีรีส์ Xiaomi 12 ในเร็วๆนี้ โดยล่าสุดได้มีภาพแผงด้านหลังของตัวเครื่องออกมาแล้วครับ Xiaomi 12 เวอร์ชันมาตรฐานหลุดออกมาแล้ว ซึ่งเป็นการเผยให้เห็นดีไซน์และตำแหน่งการติดตั้งของกล้องหลังของ Xiaomi 12 มากขึ้น ภาพดังกล่าวได้แสดงให้เห็นช่องสำหรับติดตั้งโมดูลของกล้องหลักขนาดใหญ่ และโมดูลของกล้องที่มีขนาดรองลงมาอีก 2 ตัว โดยจะมีแฟลชและไมโครโฟนอยู่ที่ด้านข้างของตัวเครื่อง ดังรูปที่แสดงอยู่ตอนนี้นะครับ ภาพดังกล่าวได้ถูกนำไปสร้างแบบภาพของการเรนเดอร์อย่างไม่เป็นทางการออกมาของ Xiaomi 12 ทำให้เห็นดีไซน์ที่คาดว่าจะเป็นไปได้แบบชัดเจนมากขึ้น ซึ่งแสดงให้เห็นดีไซน์ของตัวเครื่อง และมีความแตกต่างจาก Mi 11 เล็กน้อยครับ Xiaomi นั้นได้ใช้ดีไซน์การจัดเรียงกล้องหลังแบบใกล้เคียงกันกับสมาร์ทโฟนหลายรุ่นมาตั้งแต่ Mi 10T และ Mi 10T Pro ซึ่งก็ต้องได้ติดตามกันต่อไปว่า Xiaomi 12 ที่จะเปิดตัวในวันที่ 12 ธันวาคมนี้ จะมีดีไซน์และสเปคเป็นแบบใดบ้าง ก็ต้องมาติดตามกันอีกทีนะครับ กดติดตามช่องเราไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปไอทีใหม่ๆ ที่อัปเดตก่อนใครได้เลยครับ